เคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ รักลูกดั่งลมหายใจ เป็นคำที่ฟังแล้วดูอบอุ่นมากเลยนะ แต่ลองคิดดูนะคะว่าลมหายใจนั้นน่ะเป็นของคุณหรือของลูก ฟังเผินๆอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นต่างกันเลยใช่ไหมคะ แต่ผลลัพธ์ต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าเรารักลูกดั่งลมหายใจของเรา แปลว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว ลมหายใจนั้นก็จะหายไปพร้อมกับตัวเราเลย แต่ถ้าเรารักลูกดั่งลมหายใจของเขา ต่อให้วันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว ลูกก็ยังหายใจต่อได้ ยังมีชีวิตที่เดินต่อได้จากการวางแผนของพ่อแม่ ความรักของพ่อแม่เนี่ยบางทีมันไม่ใช่การจะอยู่กับเขาได้ตลอดไป แต่คือการเตรียมให้เขาอยู่ได้ แม้ในวันที่ไม่มีเรา เรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่พ่อแม่สามารถเตรียมเอาไว้ให้ลูกได้ นั่นก็คือการศึกษา เพื่อให้มั่นใจว่าลูกจะยังเรียนต่อจนจบได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตาม แล้ววันนี้คุณรักลูกดั่งลมหายใจของคุณ หรือลมหายใจของลูกอยู่ มาวางแผนชีวิตในวันที่ยังทำได้กันนะคะ
จากใจ